สวัสดีครับ นี่ก็จะมาสอนลง mod บินนะครับ ขั้นแรกก็ให้โหลดไฟล์ตารางคลิปมา เรากดแต่ไฟล์จะได้ไฟล์ตัวนี้มา จากนั้นให้กดย้าย ที่ Android Data Com Rockstar แล้วก็กดวางไปครับ อืม ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยครับ เอ้ย หมอดไม่กลัวแต่ไม่มีหรอกนะครับ โอ้โห เห็นมีอยู่ใน พี ซี นะ แต่ Android นี่ไม่เห็นเลย ไปดูกัน อืม วิธีใช้ Mod บินก็เปิด คิว โอ ขึ้นมา เราให้เลื่อนไปที่ เอฟ แอล วาย นะครับ ปึ๊บ มันก็จะขึ้นบินอย่างเงี้ย เอาใหม่ ขึ้นบินใหม่ เอา อ๋อ ต้องกดลงนี่หว่า ไม่ได้ใช้นานนะครับบอทเนี้ย เออ นี่คือขึ้นลง ขึ้นลงอย่างเงี้ยครับ อืม ส่วนในรูปในตัดนั่นคือเพิ่มความเร็วในการบินนะครับ อืม เนี่ย เพิ่มความเร็วในการบิน เอ้ย อืม ที่ลง เอาหัวลงไปเลยครับ เออ ลืมใส่อมตะเลื่อนรถเลย เออ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ นี่ก็เพิ่งว่างมาทำคลิปเนี่ย